ในเกมการเงิน พลังความรู้ความสามารถ และความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ต้องผสานเป็นหนึ่ง ปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จกับ The Better Games 7 พฤศจิกายน สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ สยามพารากอน
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ ราคาหุ้นบวกแรงพร้อมกับ volume แน่นขนัด หลังจากที่แกว่งตัว sideway มาสักระยะ ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดบวกที่ 10 บาท 60 สตางค์และบวกขึ้นไปได้แรงถึง 11 บาท 30 สตางค์หรือบวกไปเกือบ 8% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงกว่า 500% เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทพรีเมียร์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือว่า PT ผู้ประกอบการให้เช่าอาคารสำนักงาน และลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ ผ่านบริษัทย่อยหนึ่งแห่งก็คือบริษัท Data Pro Computer System จำกัด ด้านผลประกอบการของ PT ที่ผ่านมากำไรโตต่อเนื่องมาโดยตลอด ปี 55 ทำกำไรได้ 73 ล้านบาท ปี 56 โตเป็น 115 ล้านบาท และล่าสุดปีที่ผ่านมาหรือว่าปี 57 ทำกำไรได้สูงถึง 150 ล้านบาท แต่ทว่า 6 เดือนแรกของปีนี้กำไรกลับหดตัวลง โดยทำกำไรไปได้เพียง 33 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ทำได้ 46 ล้านบาท เพราะว่ารายได้หลักลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ยังดีที่มีรายได้อื่นเข้ามาช่วย แต่อย่างไรก็ตามผู้บริหารยังเชื่อมั่นว่าในครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรก เพราะว่าเป็นช่วงไฮซีซั่น อีกทั้งการประมูล 4G ที่กำลังจะเกิดขึ้น น่าจะช่วยให้รายได้ทั้งปีนี้โตเท่ากับปีก่อนที่ 2,600 ล้านบาท ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาแรง อาจจะแสดงความมั่นใจว่างบการเงินในไตรมาสที่ 3 ที่กำลังจะประกาศออกมาน่าจะออกมาดี อีกทั้งการประมูล 4G ที่กำลังจะเกิดขึ้น น่าจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่ม IT ทุกตัว และ PT น่าจะคึกคักตามไปด้วย เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้นมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 12 บาท หากเบรกผ่านไปได้มีโอกาสลุ้นไปทดสอบต้านถัดไปที่ 13 บาท ดังนั้นจึงแนะซื้อเก็งกำไรที่แนวรับ 11 บาท โดยให้จุดคัดลอสไว้ที่ 10 บาท 50 สตางค์